สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาเที่ยววัดนะครับ มาไหว้พระกับแทรกเตอร์น้อยสายลุยนะครับผม ตามมาเลยครับเพื่อนๆ พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พามาอาบุญครับผม วัด เขาวงพระจันทร์ครับผม จังหวัดลพบุรี ตามมาเลยครับเพื่อนๆพี่น้องครับผม เรือนไม้สักทองนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่วัดเขาวงนะครับผม นี่คือทางขึ้นสวรรค์นะครับผม ถ้าคนไหนบุญไม่ถึงไม่ได้ขึ้นสวรรค์นะครับ ดูวิวทิวทัศน์ข้างล่างนะครับ สวยงามมาก ใกล้ถึงองค์พ่อแล้วครับเหลืออีกหน่อยเดียว สู้ๆครับผม ขึ้นมาได้ไม่กี่ขั้นเองนะครับนะ เริ่มเหนื่อยแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้วขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง บรรยากาศร่มรื่นดีครับ เขาเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำ เป้าหมายอยู่ข้างบนนะครับ แต่วันนี้คงจะบุญไม่ถึงนะครับผม มาได้นิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว สงสัยเป็นพรุ่งนี้แล้วมันเดินต่อ บันไดกำลังสร้างนะครับ บันไดขึ้นไปหาพระใหญ่กำลังสร้าง แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม ยังขาดจตุปัจจัยอีกเยอะนะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่มาเที่ยวมาร่วมบริจาคได้นะครับผม และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงครับ ตรงลานของพ่อองค์ใหญ่ บนเขาเลยครับผม สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปหาตรงฐานท่านนั่งอยู่นะครับ อีกสักครู่ วัดเขาวงพระจันทร์นะครับเพื่อนๆ สุดท้ายเราก็ขึ้นมาถึงจนได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องแทรคเตอร์น้อยสายลุยนะครับสวัสดีครับผม